สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง สู้ผู้สุคนว่าสันเถาะ <laughs> แม่นหยังระบาดเนี่ย เอา อยู่ใส เกษตรพึ่งตนเองคือเก่าเหมือนเดิมแหละครับไม่เห็นหยังบาดนี่ โอ้ยสิบปีลำเศร้าปีลำจังเห็นกวงมายามมังบ่ได้โพสต์ลงอัน YouTube บ่ได้โพสต์อันวิดีโอใน Facebook อันความเคลื่อนไหวภายในสวนว่าสันเถาะผู้ลางคนก็เรียกร้อง เจ้าเฮ็ดอีหยังอยู่เจ้าคือบ่ทายแน่โอ้ยจักว่ายาก <laughs> อีหยังกระดอกกระเดีย <laughs> เป็นตานายมื้อนี้ก็เอา โอกาสดีว่าสันเถาะไป มาข้างล่างย่างลงมา ขี่จักรยานลงมาละเครื่องหนึ่ง จักรยานก็จอดไว้พูนข้างเทิงหุ่นว่าสันเถาะ ปลูกพะยุงไว้สี่ปีว่าสันเถาะกับอันเฮ็ดไร่เฮ็ดนาฟ้าทางนี่ละ มันเป็นจังไดวะทีเอ้า จักแดดจักฝนจักแล้งจักท่วมจักอีหยังกับของเพิ่นละ ได้อยู่หม่องนี้ก็จักแล้งจักฝนกับ มีน้ำทาหญ้าว่างต้นไม้ ต้นไหลพะยุงนะครับ พะยุงไม้ป่าเดี๋ยวนี้สูงมึงดูพี่น้อง ไป สะอื่นสะอ่อนอันผลงานกับของบ่ได้ย่องดอกป่าเว้าสู่ฟัง <laughs> มึงดูนี่ไม้พะยุงนี่นี่ อันนี้เขาปีที่สี่ กำบ่หุ่มนะครับ กำบ่หุ่ม นี่ กำบ่หุ่ม อืมเว้าสู่ฟังนี่ก็ได้ สูงเจินเทิน พูนขึ้นไปเทิงหุ่น ตลอดแนวลอยก็ต้น แต่ก็สิมีฟังพูนข้างเทิงพุ่น ฟังปลาทั้งพุ่นอันนั้นก็ไม้พะยุงครับนี่ ก็เป็นร้อยต้นคือกันร้อยกว่า ฟังทั้งนี้ก็เป็น อัน หน้าใส่ข้าวกำ ปลูกข้าวกำแล้วก็จะมีข้าวเหนียว นี่อย่างที่ของกินนะครับปลูก อันนี้ก็ ถนนยางขืนยางลง ขี่รถปิกอัพ มอเตอร์ไซค์พ่วงหรืออันจักรยาน ว่าสันเถาะ ขี่เลาะไปเลาะมา ฝั่งนี้ก็จะเป็นเขากอขอหกครับ นี่ เขากอขอหก ปลูกโดยการอันว่านแห่ง นะครับ นี่แหละ นี่เขากอขอหก เขียว น้ำมีบ่ฝนบ่มาแต่ก็ใส่โซลาร์เซลล์สูบลงสา กับพันขึ้นมาให้ต้นไม้ต้นไหลให้ให้หน้าฟ้าทางว่าซะเถอะ หมุนทั่วทีบทั่วแดนรถกล่องก็ได้ <laughs> โอ้ย ว่าสิเป็นยูทูบเบอร์นำเพิ่นก็บ่ได้เป็นดอก บ่มีเวลาเวลาอั่นสิไปถ่ายโพสต์ลงหม้องหันหม้องนี้ ถึงแต่ของกับของกับบ่มีเวลาที่สิไปอั่น ถ่ายแม่พี่น้อง เฮ็ดอยู่งอกงอก ว่าสิเว้าสู่ฟังปลูกอ้อยเด้หุ่น นั่นสังหลางอยู่นั่น อ้อยคั้นน้ำ อ้อยคั้นน้ำสุพรรณบุรีห้าศูนย์ เห็นบ่ นี่ซูมเข้าไปปลูกอ้อยครับเห็นบ่นั่น มานี่ ทั้งข้างล่างข้างล่างพูน ปลูกมันหานาที สิเฮ็ดมันทิพย์ ปลูกอ้อยก็สิคั้นน้ำประมาณนี้ล่ะ มานี่ในแนวแนวแนวที่เห็นนี่ไม้พยุงนี่ก็สิ เฮ็ดข้างเฮ็ดซุ่มว่าซั่นต่อไป <laughs> เหงียนจนปวดข้อผมว่ามันสี่ห้าเมตรแล้วล่ะหกเมตรบุนี่ คุณลีกิ่ง ไม้พยุง ย่างลงมานี่ล่ะ ตัดหญ้าทางขึ้นทางลงกันแล้วก็ เบิ่งเอา จักอิหยังกระดอกกระเดียหมุนเอเล่ <laughs> จักรยานคู่ชีพขี่ลงมา มือหนึ่งข้าจับท้ายวิดีโอก็สิบ่ได้จูงขึ้นไปบ่บัดนี่ <laughs> อันนี้ก็ไฮหน้าครับ ฝั่งนั้นปลูกข่า นี่ ปลูกข่าครับข่าพืชสมุนไพร ปลูกข่าไว้ หลายอย่างหลายแล้วอัน พรรณนาบ่เบิด เพกา อันบักกระเดานี่ อันนี้เพกาบักลินฟ้าหลายต้นเลยครับขึ้นไปข้างเทิง ตลอดแนวขึ้นไป ปลูกแซมผสมผสาน ตะพึดตะพื้อว่าสันต่อไป <laughs> โอ้ย บอกสู่ฟังนี่ก็ได้ <laughs> อันสิ่งที่อันลงมาโพสต์มือนี่ ถือกล้องมือหนึ่งถือกล้องมือหนึ่งอันกำข้อจักรยานมัน <laughs> สุดยอดว่าซะต่อไป อันนี้ก็เว้าสู่ฟัง อันอันนี้ก็เป็นข้าว ข้าวข้าวเหนียว ข้าวเหนียวลืมผัวว่าสั่น ก็มีข้าวเหนียวดำลืมผัว มีข้าวเหนียว สีขาวลืมผัวเอามันก็ลืมแต่ผัวเถอะเหรอมันเป็นหยัง มันสิแสบที่มังส่งลืมเอิ้นผัวกิน <laughs> นี่ก็ว่าว่าไปนี่นกก็ได้ เอาย้อนแสงเนี่ยจังหน่อย นี่ล่ะ น้ำบ่ขาดดิ ผู้ใดว่าแรงจูงแขนเขาว่าเมืองโซลาร์เซลล์ไหลอยู่ตาดตาดแต่ละมือแต่ละเว้น <laughs> พุ่นแผงโซลาร์เซลล์เห็นบ่ แผงโซลาร์เซลล์อยู่หั่น เออสูบลงสาเอามานั่นล่ะ ปลาไม่เห็นบ่ไม่พยุงพยุง ตลอดแนวครับนี่สูง เป็นลอยๆต้น อันนั้นก็ปลาคามาเมืองดูบาทนี่ <laughs> สาปลากับบ่อึดอยู่บ่อึดกินดอก แต่ว่าบ่ค่อยได้หา <laughs> เมืองไฮหน้าฝาทางเก้ากขหก สิมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ปีหน้าปีฮื้อมานี่ล่ะ อันนี้ก็นำเสนอ ว่าไม้พะยุงปลูกสี่ปีหาปี ใหญ่บ่ใหญ่จังใดกะ เมืองเอาพี่น้อง สูงเทินเลินสูงจนเทิน นั่นละเอาเว้าไปหลายมันยาวมันยืดปืดพุงไม้เขาเว้าไปแห่งหลาย ผู้ลงคนถามว่าเจ้าไปไสเกษตรพึ่งตนเองเจ้าคือบ่โพสต์เจ้าคือบ่ถ่ายวิดีโอ ส่งผลงานกับของแหน่มันหอดใสแล้วไปจังใดมาจังใดแล้ว ก็คือว่าหั่นล่ะ <laughs> เอานี่ ซ้ำนี่เด้อขอบคุณขอบคุณทุกผู้ทุกคนเด้อที่ติดตามขอบคุณขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับ